โยม ถวายเงิน ถวาย กล้วยด้วย อนุโมทนานะ สาธุ อาตมารับไปแล้วนะ เงินเนี่ย อาตมาไม่ได้รับนะโยมนะ เงินทองเป็นของต้องห้ามเป็นวัตถุอนามาส เป็นอสรพิษนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าเงินคืองูนะ พระรับไม่ได้นะโยมเอาเงินมา ใส่บาตรเหมือนเอางูมาใส่บาตรนะ เงินก็คืองูนะ อาตมาไม่ได้ รับเงินไม่ได้ใช้เงินนะ ก็ ให้โยมเนี่ยเอาไปทำบุญทำทานต่อนะ อย่าเอาเงินมาถวายพระนะ มันไม่ดี พระนี่ไม่ต้องใช้เงินละพระท่านรับ บาตรมีไว้รับอาหารก็พอนะรับปัจจัยสี่เงินไม่ใช่ปัจจัยนะ เงินเป็นของบาดใจนะทำให้พระท่าน เป็นทุกข์ทำให้พระท่านไม่สันโดษพระท่านสันโดษแล้วท่านอยู่แบบพอเพียงแล้ว นะ ให้โยมเอาไปทำบุญทำทานต่อถือว่าได้ทำบุญแล้ว นะ รับเลยนะ